ก็ ข้อยเห็นอยู่แต่ข้อยก็บ่ได้ขอเลามาขอก่อน
อ๋อคือทางอ้ายน่ะทักมาก่อนเนาะ
อ๋อ มาก่อน
แม่น
อ้ายอ้ายพ้อสาวติ๊กอันอยู่อยู่ไสอยู่อ่า
อืม
Facebook คือกันเนาะ
Facebook
และและเจ้าเฮ็ดแนวใดจั่งไปพ้ออันเพจเพิ่น
ก็ค้นหาไปเรื่อยๆนะหาผู้สาวว่าติ
ค้นหาแล้วอ๋อเพราะเพราะว่าอ้ายโสดเนาะโอ้พี่น้องเอ้ยฮู้ได้จั่งใดว่าเราเป็นคนลาวอะอ้ายคือแบบสสาวติ๊กเจ้าตั้งชื่อเฟซอันน่ะติ๊กสาวลาวบ่หรือว่าจั่งใด
บ่ก็เบิ่งคลิปสาวเพ็ญก่อนหั้นนะคลิป YouTube สาวเพ็ญก่อน
อืม
อ๋อ
ยังบ่ทันได้มาถ่ายจริงจังนะทีแรกก็ว่าเพิ่นอยู่บ้านเดียวกันบ่คิดว่านะก็เลยหาหาเบิ่งนั่นน่ะ
อ๋อ อ๋อ แบบเห็นแวบๆเนาะ
แม่นอยู่แบบ
เออ
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวและสบายดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยและก็ต่างประเทศนำเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวจร Channel เนาะมื้อนี้บ่าวจรก็ได้มาสัมภาษณ์บ่าวไทยสาวลาวพ่อแม่พี่น้องบ่าวไทยเพิ่นก็มาแต่ฝั่งไทยพี่น้องเอ้ยมาสู่ขอสาวลาวพี่น้องก็สิมาหาเพิ่นอยู่ไร่อยู่นาเด้อพี่น้องมื้อนี้มาขอสัมภาษณ์เพิ่นเนาะเพิ่นก็อยู่นาพอดีพี่น้องเอ้ยก็สิไปอ่าอ่าสัมภาษณ์พูดคุยกับเพิ่นพี่น้องถามความรู้สึกของเพิ่นเนาะก็โอเคพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวเราไปเบิ่งไปชมกันเลย พี่น้องไปหาเพิ่นกันเลยเนาะ
คือหยังโอ้
โอ้พี่น้องเพิ่นก็นั่งอยู่พุ่นเนาะพี่น้องพามาบกเพิ่น
ยอพี่น้องเอ้ยโมเมนต์งานเนาะโอ้ปากติดกันเด้อ
เดี๋ยวให้บอกเล่าเนาะพี่น้องเป็นคนอ่าสัมภาษณ์อ่าเอื้อยกับอ้ายเพิ่น
สวัสดีอ้ายสวัสดีสติ๊ก
อืมสบายดีอ้ายสบายดีสติ๊กเนาะ
สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ
อ่าสบายดีทางเบาลาว
ๆมาคนสวน
โดยนี่วันที่วันที่ยังระบาดจอนที่สิบเจ็ดเนาะ
สิบแปดสิบแปด
สิบแปด
สิบแปดโอ
แปด
มื้อวันที่สิบแป้ด
จำผิดแล้วพี่น้องที่สิบแปดมื้อนี้เนาะ
อืม
ว้าพี่น้องก็มาหลายมื้อแล้วเราก็ได้เนาะหากะสิอ่าเห็นตัวจริงเราพี่น้องเนาะ
เห็นแต่ในเฟซเนาะเคยเห็นแต่ในเฟซ
อ่า เห็นแต่ในเฟซอิหยังของเราพี่น้องเอ้ยเป็นจังได๋เมื่อวานนี่บรรยากาศที่ว่า
แขน
อ่าผูกแขน
โอเคผูกแขนจะได้ผูกแขน
พี่ยับมาใกล้ๆทางสามีเจ้าพี่อืม <laughs> อย่าเขินให้เราก็ได้นะพี่น้อง เคยเคยออกกล้องจักเทื่อแล้วสาวติ๊ก
สองเทื่อบ่
สองเทื่อได้เนาะ
แม่นเจ้าเจ้าสะเพ็ญไปถ่ายนี่แหละกับสาวปอมเลย
อ๋อกับสาวเมงปอเนาะพี่น้อง
อืม
แม่น
กับแล้วก็เนาะเพิ่งเติบเลยเนาะที่ว่าสาวแมงปอไปถ่ายเจ้าเนาะกับ
แม่น
กับเมียเขาเนาะเพิ่นหากะอันมาถ่ายเพิ่นอีกรอบหนึ่งพี่น้องเอ้ยเมื่อวานนี่แหละเนาะที่ว่าเพิ่นผูกแขนผูกแขนอันน่ะกินดองบ่หรือว่าจังใด
ก็เฮ็ดดองน้อยนี่แหละ
โอ้เฮ็ดดองน้อยเนาะอืมเนาะพี่น้องเอ้ยเอาก็ก่อนอื่นกันเนาะต้องถามสาวติ๊กก่อนพี่น้องสาวติ๊กอายุเท่าใดสาวติ๊ก
อืม
สามสิบหก
สามสิบหก
โดย
อืมโอ้แสดงว่ารุ่นเอื้อยเฮาได้เนาะสามสิบหกปีพี่น้องเอ้ยทางอ้ายได้จ้ะ
สามสิบเก้า
สามสิบเก้า
สามสิบเก้าสิเข้าสี่สิบเนาะ
อืม
สามสิบเก้าปีนี้
ห่างกันก็บ่หลายปานใดเนาะอ้าย
โดย
บ่ล่ะ
จีบกันดนบ่อ้ายขอถามหน่อยเด้อกับอันเอ่อสาวติ๊กเพิ่น
ก็ ก็
คบกันแต่ปีสองพันสิบเก้า
ปีสองพันสิบเก้าก่อนก่อนโควิดบ่หรือว่าจั่งใด
แม่น ปาก
โควิดเข้าแล้ว
โควิดเข้าได้ปีสองพันสิบเก้าเนาะ
เขาวิทย์เข้า
เข้าแล้ว
แม่น
อ
ก็สิไล่ไล่เลี่ยกันหั้นแหละ
ืม
อืม
ก็โดนเติบเลยเด้นี่เนาะ
หลายปีเติบอยู่
ปีนี้ก็ปีสองพันยี่สิบสี่พี่น้องเอ้ยป๊าดโธ่ไปพ้อกันแบบใดนี่สาวติ๊ก
<laughs> พอน้ำเพชร
ถามสาวติ๊กก่อนเนาะ
พอน้ำเพชร
เห็นในเฟซใน
เออ
LINE นี่แหละ
อ๋อเห็นกันในเฟซใน LINE เนาะ
อืม พอทางเฟซทางไลน์เนาะ
เอ
โดย
พี่น้องทางอ่าโลกโซเชียลเนาะ
อพี่น้อง ไผไผไปขอเป็นเพื่อนไผก่อนดิเอาถามสติ๊กก่อนเนาะพี่น้อง
<laughs>
ก็ข้อยเห็นอยู่แต่ข้อยก็บ่ได้ขอเลามาขอก่อน
อ๋อคือทางอ้ายเนี่ยทักมาก่อนเนาะ
อ๋อ มาก่อน
อ้าย
แม่น
อืม
อ้ายพ่อสติ๊กอันอยู่อยู่ใช้อยู่อ่า Facebook คือกันเนาะ
Facebook
และและเจ้าเฮ็ดแนวใดจังไปพ้ออันเพจเพิ่น
ก็ค้นหาไปเรื่อยๆนะ <laughs> หาผู้สาวว่าติ
ค้นหาแล้วอ๋อเพราะเพราะว่าอ้ายโสดเนาะ
โสดๆก็เลยเดี๋ยวหาคนคุยนะ
โดย อา
ก็เลยเคลียร์ไปเรื่อย
เอาถ้า โดยถ้าถามชื่ออ้ายก่อนพี่น้องลืมเลยกี่ดีอ้ายชื่อจังไดก็
ชื่อบุตร
ชื่ออ้ายวุฒิอ๋ออ้ายวุฒิเนาะพี่น้องเอาต่อบัดนี้พี่น้องเอ้ยก็คือค้นไปเรื่อยๆจังมาพ้อกับสาวติ๊กนี่เนาะอ้ายอืมเนาะแสดงว่าพรหมลิขิตเด้นี่พี่น้องเอ้ย
บุตร
แม่
ก็
ที่ว่าซุมเราพ้อกันเนาะ
ก็เว้ากันโดนเติบอยู่จั่งสิจั่งได้มาเว้าจนเมื่อยพู้นล่ะ
อืมลมกันแบบแรกๆนี่คือแบบเอ่อยังยังบ่อันนั้นปานใดเนาะอ้ายเนาะแบบว่าลมเป็นหมู่เป็นคู่ซื่อเนาะ
ยัง ที่แรกก็เว้าเล่นๆนี่ล่ะ
โดย
ก็บ่ทันจริงจัง
อ๋อเพราะว่าอันน่ะมื้อมื้อมื้อที่ว่าซุมสาวแมงปอเพิ่นมาถ่ายสาวติ๊กนี่พี่น้องมื้อนั้นสาวติ๊กเป็นคนแจก Facebook เนาะ
แม่น
อ่าแจก Facebook แล้วก็ทางเมียเราก็น่าสิแจกอยู่ติเนาะก็ลืมแล้วได้
ก็คือบ่รู้คือกัน
แจกอยู่แม่นบ่อ้ายเจ้าได้เบิ่งคลิปแม่นบ่
บ่เข้าเข้ามาก่อนเข้ามาก่อนแล้ว
เข้ามาก่อนอันที่ว่ามาเบิ่งคลิป
แม่น
โอ้เราเข้ามา
อ้าว
ๆเข้ามาก่อน
ก่อนจัก บ่แม่นสามปีแล้วบ่
อ๋อ โอ้พี่น้องเอ้ยถือว่าแบบ
สองปีสองปีสามปีนี่ล่ะ
ทางอ้ายเลานี่บ่ได้บ่ได้พ้อในอันในคลิปใดพี่น้องเอ้ยพ้อทาง
บ่ได้พ้อใน
บ่
Facebook ใดเนาะ
อืมพ้อทาง
อันนี้คือแบบเราเข้าใจผิดเด้อพี่น้อง
เพิ่น
คิดว่าอ้ายเลาไปเอา Facebook ในคลิปอันน่ะซุมสาวแมงปอหรือว่าอันนั้นในคลิปเมียเราเนาะ
บ่
เพิ่น
อันนี้บ่ได้แม่นเนาะอ้ายเนาะ
เพิ่นเพิ่นมาถ่ายทีหลังอีกนะ
อืมแสดงว่าเรารู้จักก่อนหน้าที่ว่าซุมนั้น
อืม รู้จักก่อนหน้านั้นเนาะก่อนหน้าที่
แม่น อ๋อ
ก่อนหันสองปีก่อนเขาสิมาถ่าย
ก็คือแบบไปเลื่อนไปเลื่อนแล้วพ้อนี่เนาะ
อ๋อ
แม่นสองปีแล้วแต่มาถ่ายน่ะ
อ๋อ สองปีจะมาถ่าย โอ้ พี่น้องเอ้ย ฮู้ได้จั่งใดว่าเราเป็นคนลาวอะอ้าย คือแบบ ส สาวติ๊กเจ้าตั้งชื่อเฟซอันน่ะติ๊กสาวลาวบ่หรือว่าจั่งใด
บ่ก็เบิ่งคลิปสาวเพ็ญก่อนหั้นนะ
ก็
คลิป YouTube สาวเพ็ญก่อน
อืม
อ๋อ
ยังบ่ทันได้มาถ่ายจริงจังนะทีแรกก็ว่าเพิ่นอยู่บ้านเดียวกันบ่
อืม
อ๋อ
คิดว่านะ ก็เลยหาหาเบิ่งนั่นน่ะ
แบบเห็นแวบๆเนาะ
แม่นอยู่แวบ
เออ
ๆก็เลย
โอ้ พี่น้องเอ้ย
ก็เลยจักบัดนี้
แบบว่า อ่า ซุมเจ้าลมกันนี่คือแบบ อ่า ใช้เวลาโดนบ่จั่งขอเป็นแฟนกันน่ะอ้าย
ก็โดนเติบอยู่
ปีบ่
ประมาณ
สองปีสองปีตสองปีกว่าๆหน่อยๆแล้วเริ่มคบกันวันนี้
ปีบ่ สองปีจึงขอเป็นแฟน เจ้า อื ม
ตะกี้ <laughs> ก็เริ่มเล่นหลายคน
อืม
แต่กี้
ที่ก็ร่วมกันคุยกันเล่นๆเนาะ
อ๋อแสดง แสดงว่าลมลิ้นหลายคน
แม่น
สาวติ๊กนี่แบบ โอ้ พอแล้วเดะพี่น้องเอ้ย บัดแล้วเฮ็ดแนวใดจึงตัดสินใจมา มาคบกับอ้ายเลาซะ
ก็มีเว้ากันแหน่
อืม สุดท้ายมาว่า เอ้า อั่น ทางอ้ายเว้าแนวใด อ้ายวุฒิเว้าแนวใด
ก็ว่า
มาคบกันบ่หรือว่าจั่งใด
ก็ว่ามักรัก ก็ว่าสิมาอยู่นำ
อืม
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 มัก
โดย
มักธรรมชาติทางลาว
อืมโดย
โดย ก็คือทาง
เงียบเงียบดี
ทางอ้ายวุฒินี่เลาก็อยากมาอยู่ลาวเนาะพี่น้อง อ่า อยากมาอยู่พี้เนาะ อยากมาสร้างมาสาอยู่พี้เนาะอ้ายเนาะ
มันเงียบดี
อ๋อ เงียบดี
บ่วุ่นวายอยู่คือเดิม
โดย เดี๋ยวสิถามอ้ายวุฒิ อ้าย อ้ายวุฒิเป็นคนจังหวัดใด
เป็นคนจังหวัดศรีสะเกษ
โอ้ศรีสะเกษ
อืมจังหวัดศรีสะเกษ
บ้านผัวเอื้อยเราพี่น้องเอ้ย ผัวเอา เอ๊ย ผัวเราก็ ไอ้เอื้อยเราเนาะ เอื้อยเราก็ไปเอาผัวอยู่พู้นพี่น้องเอ้ย
แต่ก็บ่ได้อยู่ในศรีสะเกษดอกอยู่อำเภอราศีสไลย
อื
อื
มโดย
ม
แต่จังหวัดคุมซื่อซื่อ
ก็คือบ่ได้อยู่ในจังหวัดเนาะ
แม่น
อยู่แบบ อั่น อ่า คือแบบ
คัน
สะหวันนะเขตกับบ้านห้วยยางน่ะเนาะพี่น้อง
อยู่ละ
ห่างกันก็หลายโลเติบบ่
อยู่ละ
จากตัวจังหวัดมาบ้านเจ้า
ก็ประมาณสี่สิบปลายนี่ล่ะ
อืม ก็ประมาณคือกันกับสะหวันนะเขตมาบ้านห้วยยางประมาณสี่สิบกว่าโลแหล้วพี่น้องเอ้ย
ประมาณนั้นล่ะ
ประมาณนี้เนาะอ้ายเนาะ อืม
เพราะมันสิขึ้นมาทางร้อยเอ็ด
โดย เออ คิดโดนบ่จั่งว่า อั่น จั่งได้สิ สิมาอยู่นำลาวนี่อ้าย
ก็คิดโดนเป็นปีเลย
เป็นปีเนาะ
อืม
ก็เลยวางแผนมาเลยบัดนี้ <laughs>
คือรวมรวมกันนี่เจ้ากับลาวนี่คบกัน อันน่ะ จักปีที่ว่า อั่น เจ้าเริ่ม อ่า เป็นแฟนกับลาวหั้นน่ะ
อือ สิเข้าสี่ปีนี่ล่ะ
ปีที่สี่นี่บ่
ปีนี้ล่ะสิปีที่สี่
อืม ก็ถือว่าโดนอยู่เนาะ
อ๋อสี่ปีเด้อพี่น้องอันนี้คือบ่ได้แม่นแบบ
อันนี้บ่ได้เล่นนะ
อันน่ะเพิ่นบ่ได้แม่นว่าเรื่องเปิดใจเดะพี่น้องคือแบบ
อันนี้บ่ได้เล่น
มันแม่นเรื่องเล่นเล่นเนาะ คือแบบอ้ายเลานี่จริงจังอีหลีกับ
มา
อ่า สาวติ๊กเพิ่นพี่น้องเอ้ย อ่า อันนี้เราอยากมาถ่ายทอด อันน่ะ วิถีชีวิตเนาะ อ่า คู่รักบ่าวไทยกับสาวลาวเด้อพี่น้อง เราบ่ได้มาว่าเปิดใจอิหยังเด้อพี่น้องเด้อ นี่เด้อ เนาะ อ๋อ แสดงว่า ใช้เวลาก็โดนเนาะซุมเจ้าเนาะสองคน
โดนโดน
อ่าเบิ่งใจกันก็ยาวเติบเลยพี่น้องสี่ปีเนาะปีที่สี่เนี่ยพี่น้องเอ้ยคือแบบอ่าอ้ายก็สิกลับเมือแล้วอยู่บ่หรือว่าจั่งใด
ก็ ก็เมืออยู่แต่ก็อยู่เฮ็ดนาช่วยเมียก่อน
อืมโอ้มานี่มาเฮ็ดอยู่เฮ็ดนาเลยเนาะ
เฮ็ดนาช่วยเมียก่อน
เฮ็ดนาช่วยเมียก่อนจั่งสิเมือ
อืมก็คือแบบว่าไปๆมาๆเนาะ
ไปไปมา
โดย
อืมโดย
คืออันน่ะอ้ายเฮ็ดเวียกหยังซะอยู่อยู่เมืองไทยน่ะ
ก็เฮ็ดงานเฟอร์นิเจอร์แหน่ เฮ็ดเรือนแหน่
โอ้เฮ็ดเฟอร์นิเจอร์
แล้วแต่เขาจ้างนะ
คือแบบ
อืม
อ้ายนี่เป็นช่างบ่
รับเหมาเอง เป็นช่างรับเหมาเอง
โอ้เป็นช่างรับเหมาเด้อพี่น้องเอ้ยโอ้เฮ็ดเฟอร์นิเจอร์เนาะโอ้
เฮ็ดโต๊ะ เฮ็ดโต๊ะเฮ็ดตั่งนี่ล่ะ
เฮ็ดเฮ็ด เฮ็ดโต๊ะเฮ็ดตั่งได้เนาะ
ได้ได้
อืมดีแหละลุงเจ้าก็เลาก็เอ่อเฮ็ดกับไม้พอดีเนาะเข้ากันเลยเดะน่ะแสดงว่าอ้ายมาอยู่ลาวอ้ายก็ลองเฮ็ดจักอันสองอันลองเบิ่งเนาะ
หา หาทุนซื้อเครื่องมือก็บ่มีเงิน
อื
<laughs> บ่มีเงิน
ม
บ่ได้มีเงินคือเพิ่นมานั่นนะ
อืม
ก็คือแบบมาด้วยใจอีหลีหลอนี่เนาะ
ก็มา มาด้วยใจด้วยความรักนั่นนะ ความรักความแพงนี่ล่ะ
โดย
โดย
ค่าสินสอดเมียเอานำผัวแพงอยู่บ่ขอถามหน่อยเด้อ
เดี๋ยวจะถามเพิ่นอยู่เดะ
<laughs> บ่สติ๊ก
ฮะ
อันนี้ตอบ
เออเพราะว่าอ้ายเลาบ่รู้อยู่แล้วเนาะต้องถามเมียเนาะพี่น้องเอ้ยแพงบ่สติ๊กคือลาวเรา
ให้เมียเพิ่นเว้าเอง
เอานำ
อยู่บ่
ก็บ่แพงปานใดเอานำเพิ่นสองหมื่นแต่ว่าเพิ่นก็เฮ็ดห้องน้ำเฮ็ดอิหยังนะหลาย
อืม
อืม
อย่างแบบ
โอ
โดย
แบบ
้
ใช้ในครอบครัวอิหยังเพิ่นก็โอนให้เทื่อละพันสองพันซี้นะ
โดย
ก็เลยแบบเออเอาส่ำนี้ก็พอใช้อยู่
โอ
อืม้
ก็คือทางแม่เพิ่นก็บ่ได้เรียกร้องอิหยัง
ก็แล้วแต่ บ่
อื
เอาธรรมดาเพิ่นก็
ม ก็คือแบบ
ยื่นอิหยัง
เมื่อเมื่อแต่งหาเมื่อวานนี่เนาะคือเมื่อวานนี่พี่น้องที่ว่า
อืม
อ้ายทางลาวอ่าทางอ้ายวุฒินี่คือแบบจ่ายเงินให้ทางอ่าสาวติ๊กนี่ก็จ่ายก่อนเท่าใดน่ะ
เอาให้เพิ่นก่อนหมื่นหนึ่ง
อืมก็คือค้างเมี้ยนหมื่นหนึ่ง
โดย
โอ้ก็คือว่าบ่แพงนะพี่น้องแบบอ่าค่าดองเพิ่นหั้นนะพี่น้องเอ้ยก็คือสาวติ๊กเลาก็บ่ได้เอาแพงเนาะเพราะว่าทางอ้ายนี่เลาเคยแบบสร้างอ่าห้องนงห้องน้ำเนาะฝากก็ฝากมาให้เมียใช้
แม่น แม่น
อ่าเทื่อละพันเทื่ออิหยังหั้นนะพี่น้องเอ้ยทางเมียเลาก็เลยว่าเอาบ่แพงหั้นนะค่าสินสอดบ่ได้แพงพี่น้องเอ้ยถือว่าแบบก็บ่บ่แพงถือว่าบ่แพงเนาะอ้ายเนาะอาแบบเอ่ออิหยังล่ะพี่น้องคือแบบเราก็รักกันหั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะอันทางอันน่ะฝั่งไทยอั่นบ่ได้มีผู้ใดมาเนาะเมื่อวานนี้เนาะอ้าย
บ่ มีแต่คนยากเวียก
อืม เป็นคนยากเวียก
อืม
แต่ว่าเพิ่นสิมา มานำหลังนะ
อ๋อโดย
โดย เพิ่นสิมาเยี่ยมมายามลูกไผ่เพิ่นอยู่เนาะ
มาอยู่ มาอยู่
เป็นจั่งใดสถานะครอบครัวจ้ะอ้ายอยู่ทางพู้น
ก็ ก็
ก็
ปานกลางนี่ล่ะ
กลางกลางเนาะ
ก็บ่รวยบ่จน ก็
อืมมีมีพออยู่พอกินเนาะ
พอไปพอมาหั้นนะ พออยู่พอกินก็บ่
อืม
คือก็คือทางคือกันกับครอบครัวอ่าทางเมียแหละเนาะก็พออยู่พอกินพี่น้อง
รวยนะ พออยู่พอกิน
เจ้าก็มีพี่น้องกันหลายบ่ซะอ้าย
ก็พี่น้องก็หลายอยู่ เขาเจ้าก็ยากงานนะครับ
ฮอดบ่เจ็ดแปดคน
บ่ได้มานำ
อย่าไม่ดัง
ประมาณห้าหกคนนี่แหละ
ห้าหกคนเนาะ
อืม
อ๋อ คือแบบเจ้านี่อ่าเป็นคนที่เท่าใดซะเจ้า
หมู่พี่น้องในเรือนน่ะบ่
แม่นพี่น้องกันแท้ๆสามเองบ่
หมู่พี่น้องกันแท้ๆนี่สามคน
ลูกแม่เดียวพ่อเดียวจังซี้นะเพิ่นฮ้องแบบนี้
แม่นลูกแม่เดียวพ่อเดียว
สามสามคน สามคน
สาม
อืม
ว่าแต่ว่าพี่น้องรวม
บ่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 อ่า
เรา
สามคน
มีมีอยู่กันอยู่สามคนอ้ายเป็นคนที่
เราเป็นคนที่สอง
ที่สอง
ที่สองเนาะมีน้องหล้าอีกผู้หนึ่งเนาะ
มีมีน้องดาผู้ชาย
อ๋อ
ผู้ชาย
โดย
เอื้อย เอื้อยใหญ่แล้วก็
โดย
น้อง น้องชาย
อืมมีสามอยู่เนาะ
อ๋อแสดงว่าอ้ายเป็นคนกลางเนาะ
เป็นคนกลาง
เป็นคนกลางพี่น้องเอ้ยก็คืออ้ายก็เคยสร้างครอบครัวแล้วบ่อ่าขอถามเรื่องส่วนตัวแหน่หน่อยหนึ่งเนาะ
อืม
ก็เคยสร้างมาอยู่
อื
พอดีครอบครัวมันไปกันบ่ได้
ม ก็เลยแยกทางกัน
อืม
แยกทางกัน
โอ้อันนี้ก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเพราะว่าถ้าเราบ่เป็นเนื้อคู่กันจั่งใดเราก็ได้อ่าสักวันหนึ่งเราก็ต้องได้เลิกรากันเนาะอ้ายเนาะ
เลิกรากัน
เลิกเลิกกันโดนแล้วเดะเนาะ
ก็เจ็ดปีนี่
เจ็ดเข้าปีที่เจ็ดแล้วพี่น้องโอ้
ก็ช่วงช่วงเลิกกันก็บ่ได้ไปเล่นไปไส
โดนแล้ว บ่ได้ไปหลิ้นไปทางใด
บ่ บ่
ก็คือแบบอยู่แต่
เก็บตัวเลย
อยู่แต่ในเรือน
อยู่แต่เรือน
อ่าเฮ็ดงานแหละเนาะ
ไปเฮ็ดเวียกกลับมา บ่ได้ไปเที่ยวไส
อืม โดยก็คือทางสาวติ๊กเดะซะเคยแบบอ่ามีครอบครัวมาก่อนบ่
เคยมี
อืมมีลูกอยู่บ่เจ้า
ก็มีลูกสองคนแหละ
มีลูกสองคนแต่ว่า
โดย
อืม
ทางอ้ายวุฒินี่ตอนอยู่กับเมียบ่มี
บ่มี
เพิ่นบ่
บ่มี
เออเพิ่นบ่มีลูกเนาะพี่น้องโอ้แสดงว่าสาวติ๊กนี่เพิ่นมีลูกสองเนาะ
มีลูก แม่น
อยู่อยู่นำเจ้าเบิดแล้วว่าลูก
อยู่นำอยู่นำข้อยก็สอง
โดย
ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิงกับผู้ชายพี่น้องเอ้ย
โดย
โอ้โดยโดยเอ้าจั่งใดก็ดีใจนำทั้งสองคนเนาะ
โดย
ที่ว่าเพิ่นอ่าฮักกันจริงพี่น้องเอ้ยลมกันอ่าบ่ได้แม่นมื้อหนึ่งสองมื้อเดะพี่น้องใช้เวลาก็ค่อนข้างที่แบบหลาย
แม่น
ยาว
ปีเติบเนาะอ้าย
ยาวนาน <laughs> ยาวนาน
อา ยาวนานพอสมควรเนาะถ้าแบบบางคนนี่ถ้าเพิ่นแบบว่าอันน่ะทนบ่ได้คือแบบเพิ่นน่าสิไปแล้วพี่น้องอ่าบ่เกินปีเนาะคนที่ว่าเพิ่นแบบมาลมปึ๊บอ่าสมมุติว่าอ่าแบบมีปัญหากันเล็กๆน้อยๆนี่คือแบบบอกเลิกบอกลากันแล้วก็ไปแหละเนาะอ้าย
แม่นคือ
อันนี้คือแบบทางอ้ายเลา
แม่น
เออ
นี่คือแบบนานเลยพี่น้องที่ว่าเพิ่นจีบกันกับสาวติ๊กเนาะ
มันมันต้องจริงใจกันอีหลีเดะ
แม่น
มันจั่งสิอยู่นำกัน
แม่นแม่นอ้าย
เว้ากันได้จั่งได้โดนนะ
โดยแม่นก็คืออ้ายนี่ฮักจริงหวังแต่งเนาะอืม
จนมาเมื่อวานจนได้แต่งงานเนาะแต่ว่าอ๋อก็คือแบบใจเกินร้อยแรงพี่น้องเอ้ย
<laughs> แม่น
อือ
ถ้าแบบผู้เดียวเราเลยพี่น้องยอมรับลาวพี่น้องเอ้ยและแบบอ่าอนาคตสิเฮ็ดจั่งใดเนาะอยู่อยู่ลาวเราสมมุติว่าต่อไปหั้นนะสิมาบุกเบิกนาบ่หรือว่าจั่งใด
ก็หาทุนมาบุกเบิกนาอยู่ตอนนี้บ่ทันมี <laughs> บ่ทันมี
อื ม ทางเมียนี่ ทางแม่เพิ่นได้เอ่อแบ่งให้แล้วบ่หรือว่าจั่งใด
แม่นแบ่งให้ละทั้งทั้งข่อยก็สิเป็นทางนี้แม่นแต่เพียงเพิ่นนี่ล่ะขึ้นเทิง
แบ่งกันเรียบร้อยแล้วบ่ โอ
แม่น
นี่นั่น
้คือแบบเพิ่นแบ่งกันแล้วได้พี่น้องเอ้ยน้องชะนี่ก็แม่นของเจ้านะ
น้องฟ้านี่ก็แม่น โดย
แต่บ่ทัน
โอ้พี่น้องเอ้ยนี่
อืม
นี่น้องชะนี่ก็แม่นนะน้ำยังบ่บกอยู่นี่พี่น้องเอ้ย
เอาไว้แต่พบปะ
ปลาบ่เต็มอยู่บ่นี่
บ่มีปลาบ่ได้ปล่อย
เออบ่ได้ปล่อยบ่
บ่
เออมีแต่ปลา
ยังหาเงิน
เออก็คือกว้างเติบแหล้วเนาะ
ธรรมชาติเนาะ
แม่น
แม่เฒ่าเราแบ่งให้พี่น้องเอ้ย
บ่ทันมีเงินอยู่ คันมีเงินก็เฮ็ด
คือแบบเฮ็ดจัก
เฮ็ดหยัง
สามไร่นี่เนาะ
เฮ็ดค่อยค่อยเฮ็ดไปเรื่อยเรื่อยนะ
สามไร่ใหญ่นี่เนาะโอเคเลยเนาะสองผัวเมียพี่น้องเอ้ย
เงินอ่ารถใหญ่มาปรับเนาะเฮ็ดให้หน้าใหญ่ไปเลย
แม่น
ปั๊บคันมีเงินปั๊บโน้นตัวเทิงบ่ได้สันเทิงพุ่นน่ะ
อื
อื
ม
ม
ตอนนี้เงินบ่ทันมี <laughs> เอาไว้ก่อน
ก็มีแต่ตอนนี้เฮ็ดอยู่นำแม่เฒ่าก่อนเนาะ
อยู่นำ
โดย
อ่าแต่ละปีได้ข้าวหลายบ่สติ
เก้า
อยู่เฮ็ดนำกันหมดคนก็
ถึงสาม
ประมาณเจ็ดแปดสิบนี่ล่ะนับ
เจ็ดแปดสิบ
โอ้คันคันรวมกันได้บ่
รวมเบิดแม่น แม่น
อ๋อเจ็ดแปดสิบกระสอบ
ปีแต่ละปีหั้นนะ
อ๋อปี
ปวดขา
ปีหนึ่ง
ปีนี้ ปีนี้เจ้าเฮ็ดผู้เดียวเจ้าบ่
ปีนี้ก็เฮ็ดผู้เดียวข้อย
อืม
อ๋อไผไถไร่ไถนาให้ตอนช่วงที่ว่าอ้ายวุฒิยังบ่มา
ให้ น้องเคยไถให้
อืม
น้องเคยไถให้
โดย
โอ้ก็เติมน้ำมันใส่รถไถเนาะ
แม่นก็
เออ
ซื้อน้ำมันซื้อหยังให้เพิ่นไปไถให้
ได้เท่าใดข้าว
ได้ข้าวซาวสี่สอบ
ข้าวสี่สอบ
อืม
โอ้เกือบสามสิบแล้วเนาะพี่น้อง
ดำนาซาวเขาส่งให้
ดำนาชาวซองให้ชาวซองให้เนี่ยคือแบบบ่ให้บ่ได้ใหญ่เลยพี่น้องบางบางคนคิดว่าเป็นไร่เนาะบ่แม่นเดะพี่น้องเอ้ยให้ให้ก็คือแบบบ้านเฮาสิฮ้องให้เนาะแบบ
อืม
แม่น
น้อยๆที่ว่าแบบ
ประมาณซาวสามสิบมัดก้าน่ะนะ
เอาเว้าภาษาแบบ สามสิบร่องนะว่าง่ายๆพี่น้องเนาะสามสิบมัดก้าเนาะ
โดย
บ่ได้หลายพี่น้องต่อต่ออันนั้นร่องหนึ่งเนาะต่อให้หนึ่งอะไรพี่น้องเอ้ยโอ้เนาะเอาพังเบิ่งปีนี้เนาะมีอ่าทางสามีมาอ่าสิได้
เฮ็ดนา มาเฮ็ดนาช่วย
อ่าเฮ็ดนาซอยพี่น้องเอ้ยก็
เฮ็ดนาซอย
<laughs>
ดีแล้วเนาะ
บ่มาเพิ่นก็ร้ายแล้วบัดนี้
เออ
<laughs> เฮ็ดช่วยเฮ็ดนาก่อน
ซอยเฮ็ดนาก่อนเนาะ
นาก่อน
หรือว่า
มาพักผ่อน
อืมมาพักผ่อนเนาะอ้ายก็คือเจ้าเฮ็ดงานนี่ก็ค่อนข้างสิแบบหลายปีแล้วบ่ตั้งแต่อายุเท่าใด
หลายปี แต่ก็อายุสิบสองปี
ตั้งแต่อายุสิบสอง
ยาวนาน
ยาวนานเลย
แต่ก็
อ๋อ
มีคนจ้างก็เฮ็ดจั่งซี้นะ
อ๋อ
บ่มีคนจ้างก็อยู่
แบบว่า
งาน
เป็นงานเหมาเด้อพี่น้องเอ้ยก็คือแบบ
งานอิสระ งานเหมาอิสระ
งานอิสระเนาะถ้าถ้ามีไผจ้างทางอ้ายเลาก็ไปเนาะถ้าบ่มีไผจ้างก็คือแบบอยู่เรือนแม่นบ่อ้าย
โดย
อยู่
อา
ก็บ่ได้มีเงินเดือนคือเพิ่นหั้นนะ
เราบ่ได้มีเงินเงินเดือนตายตัวเด้อพี่น้องก็คือแบบงานอิสระเนาะอาก็คือแบบอ้ายนี่เป็นเป็นช่างแต่ช่างเฟอร์นิเจอร์อย่างเดียวหั้นบ่หรือว่าเป็นเฮ็ดอย่างอื่นนำก็ได้
อืม เฮ็ดอย่างอื่นก็ได้
แต่ว่าก่อฉาบอิหยังได้เบิด
ได้ได้
โอ้ได้อยู่เด้อพี่น้องเอ้ยถือว่าเราก็เฮ็ดได้ทุกอย่างนะว่าง่ายๆเนาะ
อืม แต่ก็แต่ก็เริ่มมาเฮ็ดเฟอร์นิเจอร์หลังหลังมาหั้นนะ
อะ อืม
มันเฮ็ดงานก่อสร้างแล้วมันเมื่อย
อืม ค่อนข้างสิแบบหนักนะงานก่อสร้างเนาะ
ก็เลยมาเฮ็ดเฟอร์นิเจอร์เฮ็ดโต๊ะเฮ็ดเตียง
อืมก็เลยเฮ็ดโต๊ะเฮ็ดเตียงไป
งานเบาๆไปบัดนี้
โดย
ก็เป็นงานอันน่ะอิสระพี่น้องเอ้ยงานส่วนตัวเนาะ
เฮ็ด
อ่าถ้าไผอยาก อ่าจ้างทางอ้ายเลาก็จ้างเลาได้เด้อพี่น้องถ้าเลากลับไปศรีสะเกษเนาะ เอฟ ซี เราพี่น้องเอ้ย อ่า นี่แหละจ้างอ่าอ้ายวุฒิได้พี่น้อง
ฮะ
ก็คือแบบแถวเขตน่ะอ้ายก็ไปเฮ็ดได้เบิดบ่อ้าย
เฮ็ดเฮ็ด
อืมสมมุติว่าเพิ่นจ้างไปนี่ก็คือแบบ เอ่อขับรถ ไปอันนั้นเลย
ไปเฮ็ด
ไปเฮ็ดให้เพิ่นเลยเนาะ
อิหยัง
อืม เอ้า มื้อนี้พากันกินข้าวกับหยังมื้อนี้ ข้าวเที่ยง
ตำบักหุ่ง
มื้อว่าสิตำบักหุ่งกิน
ตำบักหุ่งบ่
โดย
ตำบักหุ่งปิ้งไก่
<laughs>
แล้วต้มไก่ไก่บ่มีบ่อยู่นา
อยู่เรือนพู้นแหละ บ่ ไก่อยู่บ้านเบิด
เออไก่อยู่บ้านพู้นเนาะ
โดย
เออ มื้อกินดองอะ เมื่อวานนี่พี่น้อง มีแต่เมียไปเนาะเราบ่ได้ไปก็คือแบบมี
หาลูกน้อย <chuckles>
แต่ญาติพี่น้องครับบ่ที่ว่าเพิ่นมาร่วมในงาน
แม่น ก็เว้าเอาแต่คนใกล้ใกล้น่ะ
อืม
คนใกล้ๆเรือนเคียงกันแหละเนาะเป็น
อ๋อ
แม่น
ญาติพี่น้องแหละเนาะ
แม่น
อืมพี่น้องเอ้ยเอาจั่งใดก็เนาะขอแสดงความยินดีอ่ากับอันน่ะ สาวติ๊กและก็อ้ายวุฒิหลายๆก็ขอให้
แม่น
อ่าครองรักกันไปโดนโดนเนาะอ่าเป็นอิหยังถืออิหยังที่เขาเจ้าเว้าหั้นนะ
โดย <laughs> ข้อยก็เว้าบ่เป็น
<laughs>
อิหยังอั่น
จื่อบ่ได้
เขาเจ้ามักเว้าหั้นนะพี่น้อง
<laughs>
เราก็เว้าบ่เป็นปานใดเราก็ได้เราก็บ่แม่นผู้เฒ่าเนาะพี่น้อง
อืม
เออเนาะก็จะแสดงความยินดีให้แหละพี่น้องเอ้ย
แม่น
อ่าทั้งสองคนเนาะ อ่าทั้งหนุ่มลาวสาวไทยพี่น้องอ้อเอ้ย เว้าไปแล้วข้อยก็ได้ บ่าวไทยสาวลาวพี่น้องเอ้ย
ไทยสาวลาว
แม่นๆๆๆอือ ความรู้สึกทางอ้ายวุฒิเพิ่นก็คือสิแบบดีใจแรงแหละพี่น้องเอ้ยที่ว่าได้มาอยู่กับคนที่รักเนาะอ้ายเนาะ เออเนาะพี่น้อง เอาจั่งใดก็เนาะเฮาแล้วก็ บ่าวจอนเนาะแล้วก็สาวติ๊กแล้วก็อ้ายวุฒิเนาะมื้อนี้พี่พี่น้องมีโอกาสได้มาโอมาโอ้ลมกับหนุ่มลาวพี่น้องเอ้ย
โดย
หลังจากที่เห็นคลิปเนาะเมื่อวานนี้ทางช่อง แม่น้องพลอยใสแล้วก็สาวพรเพิ่นเนาะได้มา ถ่ายทอดวิถีชีวิตการ เอ่อแต่งงาน
ผูกแขน
ของบ่าวไทย กับสาวลาวให้เบิ่งนำกันเมื่อวานมันก็คือกันอยู่บ่อ้ายกับอยู่ฝั่งไทย
<coughs> คือกัน
มันแบบว่าวิธีแต่งงานหั้นใด
คือกัน เพราะว่าแต่ภาคอีสานกับฝั่งลาวก็คือกัน
อืม บ่แตกต่างกันบ่
บ่ต่างกัน
อืมเวลาผูกข้อต่อแขนนี่ก็คือกันเนาะ
คือกัน
อืม คิดว่าสิแตกต่างบ่แตกเนาะอ้ายเนาะ ก็คืออ้ายเคยได้เบิ่งช่อง YouTube เราอยู่บ่อ้าย
เด้อ
เบิ่งช่วงใดเนาะ
เบิ่งช่วงมันว่าง
ปี
ฮะ
ปีสองพันเท่าใดจะเบิ่งคลิปเรา
จั่งว่าบ่จื่อปานใด
อืม
ก็ส่วนมาก
ก่อนโควิดบ่
โควิดเข้า
ที่เจ้าติดตามเพิ่นน่ะช่วงนั้นน่ะ
โควิดเข้า
ช่วงโควิดเข้าพอดี
ที่ว่าติดติดต่อหากันข่อยตอนนั้น
อืม
อืม
นะที่ว่ามักเบิ่งช่องเพิ่นจังซี้นะ
เออ
ช่วงนั้นล่ะ
เบิ่งอยู่เนาะ
แม่น เบิ่ง ตอนนั้นกำลังเบิ่ง
อ๋อ
YouTube อยู่ก็
แสดงว่าก็ เราก็เป็น เอฟ ซี เราอยู่เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ
เบิ่งเบิ่ง YouTube อยู่
อืม ก่อนโควิด อันนั้นหรือว่าโควิดเข้าแล้วเนาะ ที่ว่าเพิ่นรับชมช่องเราติดตามช่อง
โควิดเข้าแล้ว
YouTube เราเนาะพี่น้อง ก็คือมาอยู่บ้านเรานี่ได้เบิ่งอยู่บ่ซะ
บ่าวลาวกำลังเดินทางมาถึงกรุงเทพหั้นนะ
มามา
นั่นล่ะเบิ่งช่วงนั้นล่ะ
อื
อ๋อ
ม
เบิ่งช่วงเขาสิปิดประเทศนั่นนะ
โอ้ ก่อนใด
แม่นบ่วะ
ก่อนใดพี่น้อง ก่อน
จ้ะ
บ่จื่อคือกันมันโดนแล้วนะ
เพราะว่าแม่เฒ่า
ข้อยก็บ่จื้อมันโดนเนาะ
อ๋อ
แม่เฒ่าเรา
ช่วง ช่วงกลับหั้นนะ
โอ้ แม่เฒ่าเรา อั่นแม่เฒ่าทางเมียเราเสียเด้พี่น้องเอ้ย
อ๋อ
แม่นแล้วแม่นแล้ว
แม่นบ่
อ้ายเลาเบิ่งเนาะ
มันก็โดนเนาะ มันก็บ่
โดนโดนโดน
คือว่าโดนหลายหลายปีอยู่เนาะ
จื่อปานใด
โดนแรงเลย สี่ปีกว่าพี่น้องเอ้ย
เบิ่งเบิ่งช่วงกลับนั่นก็เลยติดตามยาวเลยบัดนี้
ติดตามมาเลยอืม
ยาวเลย
ยาวเลย
ป๊าด พี่น้องเอ้ย จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆเด้ออ้ายเด้อ เนาะที่ติดตาม <laughs> เพิ่นก็เป็น เอฟ ซี มาย่างลงมาแต่รถเพิ่นก็ว่า เอ้า บ่าวลาวบ่นะว่า บ่าวลาวบ่าวจอด เอ้า คิดว่าเลาบ่ได้เบิ่งคลิปเราซะดอกพี่น้องเลาก็เบิ่งอยู่เดะพี่น้อง
เบิ่งเบิ่ง ก็
อืม เนาะ
เบิ่งเบิดทีมงาน YouTube นั่นล่ะเบิ่ง
เบิ่ง
อืมโดย
เนาะเบิ่งเบิดพี่น้อง ส่วนใหญ่ก็มีแต่พี่น้องฝั่งไทยแต่เพิ่นเบิ่งช่อง YouTube ซุม อ่า ยูทูบเบอร์ฝั่งลาวพี่น้อง แบบว่าเก้าสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์พี่น้อง เผลอๆแปดสิบเปอร์เซ็นต์บ่รู้จักเนาะที่ว่าคนไทยเบิ่งช่อง YouTube อัน
แปดสิบพู้นล่ะ ประมาณแปดสิบ
อ่าคนลาวพี่น้อง ประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์พี่น้องเนาะ
เบิ่งหลาย
ถือว่าหลายเด้อเนาะอ้ายเนาะ
หลายหลาย
หลายแรงพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็บางคนเพิ่นก็มักวิถีชีวิตแบบมันเงียบสงบดีเนาะอยู่ฝั่งลาวพี่น้อง
มันบ่วุ่นวายคือทางฝั่งนั้น
แต่ว่าบ่บ่วุ่นวายพี่น้อง มาแล้วก็มักแบบธรรมชาติอิหยังเนาะ เพิ่นก็ยังยังมีหลายอยู่พี่น้อง ถ้าเขาเจ้าบ่บุกเบิกเฮ็ดสวนมันนี่คือแบบ ธรรมชาตินี่หลายแรงเนาะ พวกต้นไม้ต้นหยังเนาะ เนาะอ้าย พวกไข่มดดงมดแดงยังพอได้กินอยู่เดะนี่เนาะ มื้อ
แม่นแถวบ้านน่ะพอได้กินอยู่
บ่บ่ได้ให้ อ่า ให้เขยใหม่ อั่น แหย่ไข่มดแดงบ่
<laughs> ฮอดยามมันก่อน
เดี๋ยวยามก่อน
คือเมื่อวานนี่คือแบบเห็นเขาเจ้าแหย่อยู่เมื่อวานนี่ไข่กำลังตึงว่ะ อ่า เพิ่นเอามาให้เบิ่ง
อืม
บางคนก็พู้แถวคุ้มหนองบีน่ะ แหย่ได้เจ็ดแปดถ้วย มีแต่ไข่ว่าซั้นไข่ใหญ่ใหญ่ โอ้ พี่น้องแหย่ไวอีหลีไข่มดแดงเนาะ
อืมช่วงช่วงนี้แหละอ่า
มันใกล้น้ำเด้มันก็เป็นไข่
เริ่มแล้วเริ่ม
กำลังเริ่มแย่
หลายแม่นอยู่
แล้วพี่น้องเริ่มมีไข่แล้วพี่น้องไอ้ไข่มดแดงเนาะ อ่า เดี๋ยวฝนตกลงมาใส่นี่แฮ่งบ่ได้เว้าพี่น้องเอ้ย ส่ำสิกินเนาะ เขตแถวนาสติ๊กนี่พอพอได้กินได้ปลาทั้งหลายเนาะสติ๊กเนาะ
แม่นพอได้กินอยู่ใส่
เออพี่น้องป่าเด้เต็มอยู่นี่คือแบบที่ของลาวได้พี่น้องเอ้ยที่นาสติ๊กเนาะแต่ว่าก็ยังบ่ได้เป็นไหนาเนาะอนาคตว่าทางผัวว่าสิหาเงินมาบุกเบิกเฮ็ดไร่นาพี่น้องเอ้ย
ป่ายังหลายอยู่
เอาจั่งใดก็เนาะเป็นกำลังใจให้ทั้งสองคนเนาะทั้งอ้ายวุฒิและก็สาวติ๊กเด้อ
โดย
จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆเนาะที่มา
ขอบ
โดย
นั่งมาโอ้มาลมนำกันเนาะอ่ามื้อนี้พี่น้องมีโอกาสได้เห็นหน้าทางอ้ายวุฒิเพิ่นเนาะเพิ่นก็มาหลายมื้อเลย อ่าได้ยินแต่ทางเมียเว้าว่าอ้าวบ่าวไทยมาเพิ่นว่าบ่าวไทยมามาอยู่นำแฟนแล้วได้เฮ้ยว่าซั่นก็เลยว่าอ๋ออยากเห็นหน้าเห็นตาเลาเด้ว่ะก็เลยได้ออกมามื้อนี้มื้อนี้พี่น้องแล้วก็ได้เบิ่งคลิปเมื่อวานเลยเนาะอ่ามื้อนี้ก็มาได้พ้อตัวจริงอ้ายเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วทางอ้ายเราก็อ่าเป็นคนอ่านิสัยดีเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ลมม่วนพี่น้องเป็นจั่งใดอั่นได้มาเห็นตัวจริงกันบัดนี้
บ่ได้เป็นแนวใด
ทาง ทางนิสัยอ้ายเรา
ก็เลาก็เป็นคนดี
อ๋อเป็นคนดีเนาะ
อืม
ทางเมียได้จะเป็นอะไร
เป็นคนดีคนคนซื่อ
เป็นเด้อ
ซื่อตรงดี
อ๋
อืม
มักคนซื่อ
อ โดย
มันจั่งคุยง่าย คันขี้ตั๋วกันมันคุยยาก
อ๋อแม่นแล้วอ้ายเนาะ
โดยแม่น
จั่งใดก็ขอให้ฮักแพงกันไปโดนๆเด้ออ้ายเด้อ โดย เอาสำหรับคลิปนี้เนาะอ่าซุมเฮาสี่คนก็ขอโตเลยพี่น้องจั่งใดก็ขอบคุณหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้อง
โดย
เอฟ ซี เบิดซุผู้ซุคนคอมเมนต์มาแสดงความยินดีกับอ้ายเพิ่นได้เด้อพี่น้องเด้อเนาะเอาพบพ้อกันคลิปหน้าพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วสบายดีอ้าย
สวัสดี
สบายดี
โดย